สวัสดีครับ พบกับคนรักชวนชมกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ผมมาทำการตัดรากของชวนชมนะครับ จากการที่จะต้องเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องตัดแต่งรากก่อนที่จะลงกระถางนะครับ ซึ่งการตัดแต่งรากเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลในตัวของมันเองนะครับ ก่อนการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปกันนะครับครับก็สวัสดีคนรักชวนชมกันอีกรอบนะครับ วันนี้ผมมีชวนชมนะครับหนึ่งต้นที่จะต้องมาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ เนื่องจากว่ากระถางเดิมของเขาเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างที่จะเล็กแล้วนะครับ คือต้นต้นของชวนชมเนี่ย รากของเขาเนี่ยเขาจะโตอยู่ในในโขดใต้ดินนะครับ ที่อยู่ในกระถางนะ จากที่เห็นนี่ก็คือเราก็เคาะเคาะดินออกนะครับ หรือบางคนก็จะอาจจะใช้วิธีการเอาดินออกโดยการใช้น้ำในการล้างดินออกนะครับ ซึ่งวิธีการใช้น้ำเนี่ยก็จะล้างออกง่ายหน่อยนะครับ ก็ล้างน้ำมาแล้วนะครับสำหรับชวนชมต้นนี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าชวนชมนะครับ ที่มันขดอยู่ในกระถางเนี่ยรากเนี่ยจะไม่ยาวจะไม่ยาวชี้ลงไปข้างล่าง เพราะว่าหนึ่งแล้วเนี่ย รากของเขาเนี่ยจะไปชนกระถางแล้วนะครับ ชนก้นกระถางแล้ว มันก็เลยเกิดรากเป็นเส้นหงิกๆงอๆเล็กๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มันสามารถที่จะหาอาหารเลี้ยงต้นเลี้ยงอะไรได้ดีนั่นแหละครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนกระถางนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอรากเป็นลักษณะนี้เนี่ย ถ้าเอาเราเอาลงกระถางอีกเนี่ย ต้นชวนชมของเรามันจะไม่ไม่เจริญเติบโตค่อนข้างที่จะช้านะครับ เพราะว่าตัวสารอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยมันได้รับน้อย รากมันหาได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่ามันสัมผัสหน้าสัมผัสดินน่ะมันมีรากเล็กเยอะเกินไปนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยมันเป็นต้น ไม่ได้ทำรากตะขาบไว้นะครับ ก็คือเป็นรากธรรมชาตินะครับ รากธรรมชาติกับรากตะขาบกับรากผ่านการทำแล้วเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ ก็คือเอาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือต้นนี้เนี่ย เป็นรากธรรมชาติที่โตโดยธรรมชาติโตในกระถางนะครับ คือพอเราเปลี่ยนกระถางเนี่ย เป็นกระถางที่ไซส์ใหญ่ขึ้น และเราเอารากเดิมแบบนี้เลยลงกระถางเนี่ยผมเคยลองมาแล้วก็คือว่า จับลงดินไปเลยนะครับ เราเปลี่ยนดินมายกตุ้มมาหรือว่าเราล้างดินออกแล้วเนี่ยให้มันเหลือรากอยู่อย่างนี้เนี่ย มันจะ เจริญเติบโตค่อนข้างที่จะช้านะครับ เพราะว่ารากฝอยเนี่ย มันจะหาอาหารเนี่ยมันจะใช้รากฝอยในการหาอาหารคือรากใหม่ที่มันแทงออกมาจะหาอาหารได้ดีกว่านะครับคือรากพวกนี้เนี่ยหาอาหารได้ตีไปก็ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหาอาหารได้ประมาณนี้นะแต่ว่ามันมีเยอะไงมันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ทำให้ต้นมันตายได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราตัดแต่งมันออกสักหน่อยมีความโปร่งความโล่งนะครับ มันโล่งมันก็เหมือนกับว่ามันมีพื้นที่ในการหาอาหารของเขานะครับแล้วก็จะทำให้ดู มันสะอาดด้วยนะครับคือเราจะลงกระถางแล้วเราจะยกโขดขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้ให้รากดูสวยนะครับ พอมันพอมัน ออกรากใหม่มานะครับมันก็จะหาอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนาะสาเหตุที่เราจะต้องตัดแต่งรากนะครับนี่แหละก็คือหลักๆเลยก็คือว่า รากที่เราผ่านการล้างแล้วก็เคาะดินออกอย่างนี้เนี่ย มันได้รับการกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็จะเป็นวิธีการเช็ครากด้วยนะครับ เราเช็ครากดูด้วยว่าบางบางเส้นแล้วเนี่ยมันจะมีรากที่มันเน่าอยู่นะครับ บางเส้นมีรากที่มันเน่าบางเส้นเนี่ยรากมันจะขดไปค่อนข้างที่จะไม่สวยนะครับมันไม่สวยยังไงมันมันไม่เป็นไปในทิศทางที่ที่จะในอนาคตเนี่ยมันจะสวยได้นะครับเพราะว่าบางทีมันขัดกันอยู่นะครับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายบางทีมันออกไปซ้ายแล้วมันก็วนกลับมาขวาแล้วไปขดกันอยู่อยู่ข้างล่างนะครับ สาเหตุที่ขดอยู่ข้างล่างเพราะว่ามันชนก้นกระถางแล้วนะครับก็โชคดีนะครับต้นนี้ที่มันไม่ทะลุออกนอกกระถางถ้าเกิดว่า สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ารากที่มันทะลุออกนอกกระถางแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า มันจะโตนะครับมันจะโตแล้วทีนี้พอเราเปลี่ยนกระถางมันจะเปลี่ยนยากนะครับก็วันนี้ก็มาตัดแต่งรากออกนะครับตัดออกให้หมดเลยนะครับอันสิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยพอเราตัดออกเนี่ยสักประมาณ เราเอาลงดินเนี่ยเดี๋ยวมันก็แทงรากใหม่ออกมานะครับก็วิธีที่เราจะสังเกตว่ามันจะแทงรากใหม่ออกมาไหมนะครับหลังจากที่เราลงดินไปแล้วเนี่ยตัดแต่งรากแล้วลงดินไปแล้ว ใบของเขาจะร่วงนะครับก็ไม่ต้องตัดก็ได้แต่ถ้ามันใบมันเยอะเราตัดไปเลยนะครับตัดใบริดใบออกครึ่งใบครึ่งใบคือลดการคายน้ำลดการหาอาหารไปหาทางใบแต่ให้มาบำรุงทางรากนะครับไม่ต้องแช่น้ำยาเร่งรากนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นนี้ก็คือว่ามันขดเข้าไปข้างล่างขดเข้าไปอีกอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือผดขดเนี่ย ผ่านใต้ต้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมันยาวชี้เด่ลงมาข้างล่างเลยเนี่ยมันจะสวยนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องตัดมันออกนะครับเหลือให้เป็นรากที่เหมือนกับว่าให้เป็นอนาคตเนี่ยออกมาถ้าเรายกรากขึ้นมาเนี่ยมันจะสวยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ตัดออกเนี่ย ยิ่งจะขดเข้าไปข้างล่างนะครับโอกาส โอกาสที่รากมันจะขดกันแล้วมันเกิดการเน่าขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็แผลเนี่ยจะทำให้แผล ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูแลรักษายากนะครับ นะเราก็ดูจาก ต้นต้นคลิปมานะครับ อย่างต้นนี้เราดูจากต้นต้นคลิปมาเนี่ยรากแบบหนาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เราดูมาเรื่อยๆว่า มันจะเหลือแค่ไหนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับพอเราตัดออกมาเนี่ยก็จริงๆแล้วถ้ายางชวนชมเนี่ยมันเยอะ ก็ระมัดระวังอย่าให้ เข้าปากนะมันรสชาติมันค่อนข้างที่จะขมนะครับ คือเราตัดรากเนี่ยก็ค่อยๆเล็มออกมาเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนตัดเส้นใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยตอนที่เราจะตัดสินใจที่จะตัดเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นมิติของเขา มองไม่เห็นว่ารากเขาจะไปในลักษณะไหน แบบไหนถึงจะสวยได้บ้างนะครับแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับที่จะตัดแต่งรากออกไปนะครับ นะเห็นไหมครับพอเราตัดแต่งมาเรื่อยๆทีนี้เส้นเล็กๆฝอยๆเนี่ยผมเอาออกหมดเลยผมไม่เก็บไว้นะครับ นี่พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอแผลเขาแห้งก่อนแล้วกันนะครับตัดรากมาขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ตายนะครับอย่างเงี้ย นะเราแค่รักษาแผลเขาให้อย่าให้เชื้อราหรือ เชื้อโรคนะครับเข้าสู่แผลของเขา ทำแผลให้แห้งก็พอนะครับเดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่าถ้าลงกระถางแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับต้นนี้นะก็อย่าลืม กดติดตามกันไว้นะครับดูชวนชมกันด้วยกันนะครับ